สบู่โสมคอลลาเจนทองคำ CNG มหานารวยขนาด 100 กรัม สรรพคุณโสมใช้ทำความสะอาดผิวหน้าและลำตัวได้สะอาดหมดจด แต่ไม่แห้งตึงช่วยสมานแผล และกระชับเซลล์ผิวลดอาการอักเสบของสิว และลดผดผื่นตามผิวหนังได้เป็นอย่างดี และทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับผู้ที่หน้ามันเป็นสิวอักเสบลดสิวอักเสบสิวอุดตัน สรรพคุณคอลลาเจนช่วยให้ผิวเด็กเต่งตึงกระชับช่วยฟื้นฟูสุขภาพผิวเพิ่มความยืดหยุ่น และความชุ่มชื้นให้แก่ผิวช่วยเพิ่มความแข็งแรงและยืดหยุ่นที่ชั้นผิวหนังป้องกันฝ้ากระ และจุดด่างดำช่วยทำหน้าที่เสริมความเรียบตึงของผิวหนังทำให้ผิวแข็งแรงเรียบเนียนสร้างความยืดหยุ่นให้กับผิว และทำให้ผิวไม่มีริ้วรอย คุณสมบัติทองคำช่วยกำจัดแบคทีเรียสิ่งสกปรก และความมันส่วนเกินบนใบหน้าให้หมดไปเมื่อใช้เป็นประจำสิวจะยุบแห้งหลุดเร็ว ริ้วรอยและจุดด่างดำที่เกิดจากสิว จะค่อยๆ จางหายไปลดความหยาบกร้านของผิวเพิ่มความกระชับของรูขุมขน เรียบเนียน ราคา 299 บาทรวมส่ง 100 คะแนน 30 วัน สั่งซื้อได้ที่ช้อปปิ้งนารวย หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ